จ๊ะเอ๋วันนี้นะคะแม่ไปช้อปปิ้งของดีๆในราคาหกสิบบาทมาอีกแล้วเรามาเปิดดูพร้อมกันเลยดีกว่าจะจะบอกว่าหกสิบบาทหมดเลยก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าอย่างหมวกใบนี้ติดป้ายขายอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะแต่ความน่ารักคือน่ารักมากอะแม่รู้สึกว่าเป็นดีไซน์เก๋ๆสไตล์ญี่ปุ่นนะคะคือเรียบๆมีอะไรนิดๆหน่อยๆพอน่ารักแม่ก็ใส่ได้เฌอแตมก็ใส่ได้นะนี่เห็นไหมมีโบนิดนึงแล้วก็ไม่เป็นทรงแข็งจนเกินไปนะคะสามารถพับแล้วใส่กระเป๋าเดินทางได้เพราะว่าเริ่มเข้าช่วงท่องเที่ยวกันแล้วใช่ไหมคะเผื่อใครอยากจะแบบใส่ชุดสวยๆแต่งตัวสวยๆมีหมวกสวยๆไปถ่ายรูปเวลาที่ไปเที่ยวกันจะได้พกได้สะดวกนะคะถือว่าอันนี้แม่ถูกใจมากๆขอเปิดอันที่ราคามากกว่าหกสิบก่อนละกันเนอะแล้วเราค่อยดูหกสิบกันนี่นี่นี่น่ารักมากสิ่งนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะสองอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะแล้วก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบออกมาแล้วนะสิ่งนี้ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะก็คือไฟประดับที่เป็นรูปต้นคริสต์มาสนะคะนี่ อุ้ยน่ารักอ่ะเอาไว้ตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะหรือว่าอาจจะในห้องนอนหัวเตียงอะไรแบบนี้นะหรือว่ากำแพงก็ได้ถ้าเขาให้ถ่านมาจะเลิศมาก <gasps> ไม่ได้ให้ถ่านมาใสๆไม่เห็นถ่านเลยเดี๋ยวแม่ไปเอาถ่านมาใส่ให้ดูกันนะคะ กลับมาแล้วนะคะพร้อมกับปิดไฟมาด้วยเราจะได้เห็นชัดๆเวลาที่เราเปิดไฟนะคะ สวยเลย สวยเลยโอ้ยอยากจะกรี๊ดคือว่าตัวต้นคริสต์มาสที่เป็นโครงๆเนี่ยค่ะเป็นสีทองนะคะแล้วก็มีไฟอยู่ข้างใน นี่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  เอาไปแขวนไว้ข้างหลังนะคะน่ารักมากเลยอะให้อารมณ์เข้ากับคริสต์มาสที่กำลังจะถึงเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูของต่อไปกันค่ะมีไฟเหมือนกันเงินแม่จะยังไม่เปิดไฟนะทุกคนสิ่งนี้นะคะสองอันนี้ราคาเท่ากันคือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นของชนิดเดียวกันแต่คนละแบบสิ่งนี้นะคะเอาไว้ห้อยต้นคริสต์มาสซึ่งเดี๋ยวแม่ก็จะเอาต้นคริสต์มาสออกมาตั้งแล้วนะคะก็จะได้ตกแต่งกันเลยต้องใช้ถ่านอีกไหมอะคือแม่ก็ต้องวิ่งไปเอาถ่านอีกใช่ไหมคือในรูปที่กล่องนะคะหน้าตาเหมือนแขวนต้นคริสต์มาสเนาะแต่ว่าเขาไม่มีรูให้แขวนอะแล้วเขาไม่มีเชือกมาให้ก็น่าจะตั้งตกแต่งมากกว่าแล้วเขาก็ไม่มีถ่านมาให้ด้วยอันนี้ค่อนข้างผิดหวังนะคะเพราะว่ารูปที่กล่องอะหน้าตาเหมือนแขวนต้นคริสต์มาสแต่แม่ก็ตั้งใจจะมาแขวนที่ต้นคริสต์มาสนะคะแต่ว่าจริงๆเราไม่ใช่ไม่มีถ่านใส่มาซึ่งเป็นถ่านไซส์แบบเล็กเท่านี้ค่ะแล้วแม่ที่บ้านแม่ไม่มีถ่านแม่ต้องไปซื้อถ่านมานะเลยเปิดไฟให้ดูกันไม่ได้เลยซื้อมาสองลายนะคะอันนึงเป็นดาวสีทองแล้วก็ต้นคริสต์มาสข้างในก็มีตกแต่งกระจุกกระจิกอะไรอย่างนี้ส่วนอันนี้นะคะเป็นดาวสีแดงข้างในก็เหมือนแบบเป็นสายรุ้งสีเขียวพันรอบต้นคริสต์มาสนะคะต่อไปนะคะเป็นของราคาหกสิบบาทหมดเลยเริ่มจากสิ่งนี้ค่ะหินพลาสติกรูปเพชรสำหรับตกแต่งนะคะจริงๆแม่อยากได้หลายๆสีมากเลยนะคือว่าตามร้านเล่นเกมอะค่ะที่เขาให้มีตักคริสตัลอะไรอย่างเงี้ยที่มีหลายๆสีอะแม่กับเฌอแตมไปเล่นกันสนุกมากเลยอะตักไม่ได้กันสักเม็ดแล้วเล่นทียี่สิบบาทยี่สิบบาทแม่ไปเจอที่นี่นะคะหกสิบบาทแล้วเม็ดใหญ่กว่าไม่เท่านี้เลย แล้วก็หน้าตาเป็นแบบทรงเพชรน่ะนี่ สวยงามเลอค่านะคะก็จะซื้อมาให้เฌอแตมเล่นเป็นเพชรเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยนะคะเม็ดโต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 เยอะๆนะจริงๆแล้วเขามีเอาไว้สำหรับวางประดับตกแต่งนะคะเราอาจจะเอาสิ่งนี้นะใส่ในถ้วยใส่ในแจกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสียบดอกไม้ไว้สักดอกนึงอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีนะคะต่อไปค่ะนี่ทาสแมวน่าจะถูกใจสิ่งนี้นะคะสิ่งนี้คือสติกเกอร์รูปแมวที่มาเป็นม้วนๆแบบนี้ แม่อยากให้มีรูปหมาจังเลยแต่ว่าร้านที่แม่ไปนะคะมีแต่รูปแมวแม่ไม่แน่ใจว่าสาขาอื่นจะมีรูปหมาหรือเปล่าถ้าใครเคยเห็นที่สาขาอื่นมีรูปหมาคอมเมนต์บอกแม่หน่อยนะคะเป็นแบบนี้นะคะมีรอยประอยู่ตรงนี้ อุ้ย <laughs> แบบนี้นะ แล้วก็มีที่เราเขียนโน้ตสั้นๆได้นะคะแล้วเราก็อาจจะแบบแปะไว้ในสมุดกันลืมนะสมมติน้องๆท่องหนังสืออยู่ใช่ไหมท่องน้องท่องแล้วตรงไหนที่แบบเป็นข้อความสำคัญหรือสิ่งที่ต้องจำนะคะก็อาจจะเอาอย่างเงี้ยเขียนตึกๆๆแล้วก็แปะเอาไว้เพื่อที่เวลาที่เรากลับมาทบทวนนะคะเราจะได้มาอ่านอืมต้องจำตรงนี้นะหน้าแมวหลายแบบนะคะหลายตัวแมวแบบนี้แบบนี้ก็มีแบบนี้ด้วยหน้าขาวๆต่อไปค่ะมีความคล้ายๆกันนะริบบิ้นกระดาษลายโดนัทเป็นอย่างนี้ เป็นริบบิ้นกระดาษยาวๆอย่างนี้นะคะลายโดนัทเวลาใช้ก็คือแกะออกมาแบบนี้นะคะก็จะเป็นกาวเอาไปติดได้ก็คือประมาณ masking tape นะแม่ว่านะคะเหมือนเหมือนกันเนาะยาวทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรก็คือเมตรครึ่งยาวเนาะต่อไปต่อไปนี่ค่ะสิ่งนี้เนื่องจากบ้านเมืองเรานะคะเข้าหน้าหนาวมาแป๊บหนึ่งก็หน้าร้อนแล้วนะพัดลมแต่ไม่ใช่พัดลมพกพาธรรมดานะคะเป็นพัดลมไอน้ำเขาจะมีแท้งแท้งน้ำอยู่ข้างหลังนะคะดึงออกมาออกมาแล้วแล้วเราก็ไปเติมน้ำใส่ในนี้ค่ะส่วนตัวพัดลมนะคะก็ไม่มีถ่านมาให้เหมือนกันเรียบร้อยนะคะประกอบร่างค่ะคือแม่ มีความรู้สึกว่าทำไมกระปอกกระแป๊กค่อนข้างกระปอกกระแป๊กยังไงก็ไม่รู้อะอุ้ยก็คือเปิดแบบนี้นะคะเปิดด้านบนเป็นพัดลมแล้วพอรู้สึกว่าอยากจะเย็นมากขึ้นก็เอานิ้วกดน้ำตรงนี้ให้ออกมานะคะน้ำก็จะผ่านพัดลมมาหาเราค่ะ <laughs> ก็จะเย็นขึ้นเนาะจริงๆแล้วอยากให้มีสีชมพูมากเลยแต่แม่ไม่เห็นสีชมพูอีกแล้วนะถ้าใครเคยเห็นแบบนี้สีชมพูคอมเมนต์บอกแม่หน่อยนะคะต่อไปค่ะสิ่งนี้ นี่นะคะคือแปรงสำหรับล้างกระทะล้างหม้อล้างอะไรแบบนี้นะแต่ว่าสิ่งที่เขาพิเศษก็คือเขามีตรงนี้ค่ะใสๆใส่น้ำยาล้างจานลงไปในนี้เวลาล้างๆใช่ไหมคะเราก็กดตรงนี้มีเขียนว่า push ให้กดนะคะก็กดลงไปปุ๊บปุ๊บน้ำยาล้างจานก็จะลงมาตรงนี้แล้วเราก็ล้างได้เลยปื๊ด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 แบบนี้นะอันนี้น่าจะถูกใจคุณแม่นะคะสำหรับใช้ล้างจานนะแม่ก็ลองซื้อมาลองใช้ดูว่าจะใช้ดีหรือเปล่านะคะแล้วก็สิ่งนี้ค่ะน่าจะถูกใจคุณแม่อีกเหมือนกันแปรงปัดฝุ่นนะคะมาในรูปแบบหน้าตาของสิงโตนะคะมีก้านเล็กๆตรงนี้เวลาจะใช้อะเราก็เอาก้านก กให้ดังกึกนี้แล้วก็เช็ดเช็ดโต๊ะเช็ดชั้นของเล่นอะไรข้างหลังนะคะตามซอกตามมุมนะคะด้วยความแบนของเขานะคะเขาก็สามารถเช็ดใต้โต๊ะใต้ตู้แบบนี้ได้อะเอาเสียบเข้าไปเช็ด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 แบบนี้นะคะแล้วก็ถอดซักได้เลยต่อไปค่ะเป็นถ้วยและน่ารักน่ารักนะคะคือก็น่าจะแบบเหมือนเป็นถ้วยของเด็กใส่ผลไม้ใส่ขนมอะไรแบบนี้นะหนึ่งห่อนะคะมีสองลายสองสีนะคะสีเหลืองกับสีชมพูนะก็เอามาใส่อะไรกระจุกกระจิกนะคะหรือว่าจะใส่ขนมให้เฌอแตมให้แม่ทานก็ได้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเปิดถุง หกสิบ บาทวันนี้นะถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้เยอะๆข้างล่างนะคะเดี๋ยวแม่จะมาอ่านนะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้พ่อโยเยน้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้นะวันนี้แม่ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ